สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่าครับวันนี้พากลับมาที่ปัจจุบันกันหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ8ทีมสุดท้ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็วางโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศเสร็จสิ้นเรียบร้อยจนถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับก็แน่นอนครับคงจะมาเก็บตกเบื้องหลังกันหน่อยครับว่า ในการเจอกับเรอัลมาดริดเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่สำคัญนะครับมันมีแมตช์คลาสสิกอยู่2เกมครับในรอบน็อกเอาท์ที่ลิเวอร์พูลเคยเจอกับมาดริดเนี่ยเดี๋ยวนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยฝากกด subscribe ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด see first ฝากไว้ด้วยณตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับผม เกเบรียลเซ่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไหลแต่ในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มี VAR ครับผู้ตัดสินเป่าไปแล้วเรียบร้อยจุดโทษ เจอราร์ดเปรี้ยงเข้าไป 2-0 ฮามิดอันตินท็อปเป็นคนจับสลากครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในฐานะการเป็นอดีตนักเตะทีมชาติตุรกีครับ ปีนี้เนี่ยชิงที่อิสตันบูลนะฮะก็มาเป็นตัวแทนในฐานะการเป็นเจ้าภาพว่าง่ายๆแบบนี้ซึ่งในรอบ8ทีมเนี่ย open เลยครับไม่มีเงื่อนไขไม่มีกฎห้ามเจอจากประเทศเดียวกันวัดเลยนะฮะเย้าเยือนได้หมดเลยแล้วก็จับไปถึงในรอบรองชนะเลิศ คู่แรกออกมาปั้งแมนซิตี้ดอร์ทมุนด์นะฮะคู่2ออกมาปั้งปอร์โตเชลซีครับคู่ที่3 rematch นัดชิงเลยครับไบเยิร์นมิวนิกเจอกับเปเช่ สุดท้ายหยิบเรอัลมาดริดขึ้นมาแล้วลิเวอร์พูลเป็นทีมสุดท้ายครับก็ เรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็ผู้ชนะคู่นี้นะฮะจะได้ไปเจอรอบรองชนะเลิศก็จะเจอคู่ชนะระหว่างเอสปอร์โตกับเชลซี ก็ถือว่าโอเคครับ อันดับแรกเนี่ย feel แรกอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเสมอนะครับว่ารอบ8ทีมเนี่ยมันไม่มีความคิดที่อยากเจอทีมนั้นหรือไม่อยากเจอทีมนี้อะไรประมาณนี้ฮะ คือมันผ่านจนถึงขั้นว่า รอบน็อกเอาท์ขนาดนี้นะครับ ไม่มีงานง่ายแน่นอน ต่อให้ใครจะพูดถึงว่าโอ้เอฟซีปอร์โตมันน่าสนใจนะอะไรประมาณนั้นแต่ก็อย่าลืมนะว่าปอร์โตเนี่ยก็เพิ่งผ่านยูเวนตุสมาเพราะฉะนั้นคุณประมาทไม่ได้ กับสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลอยู่ในปีที่มันหนักหน่วงขนาดนี้ด้วยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าอีก7ทีมที่เหลือเนี่ยอยากเจอลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไป แต่โอเคครับการเจอเรอัลมาดริด ผมก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เป็นการจับสลากที่ดีหรือว่าแย่แต่ว่า ถามว่าหนักไหมมันหนักแน่ๆครับซึ่ง ทั้งสองฝ่ายทั้งเยนคล็อปและซีดินซีดานพูดคล้ายๆกันเลยครับ ว่าน่าตื่นเต้นมากครับแล้วมันจะเป็นเกมที่ยากทั้งสองทีมแน่ๆเพราะว่าสูสีใกล้เคียงกัน แต่เป็นเกมที่ทั้งสองทีมพร้อมสู้พร้อมลุยและคาดเดาลำบากว่าใครจะได้เข้ารอบ พอจับมาปึ้งนะครับมาดริดลิเวอร์พูล รวมกัน2ทีมนี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรเปียนคัพเนี่ยนะฮะ19 ครั้งนะครับ มาดริด13ลิเวอร์พูล6ครับ ซึ่งถ้านับแบบเร็วๆเลยนะฮะการเจอกันของ2ทีมเนี่ย ก็ถ้าเป็นแผลสดหน่อยแน่นอนครับนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี 2018 ลิเวอร์พูลแพ้ไป 3-1 แล้วก็เกิดเรื่องราวสถานการณ์ที่พูดถึงเยอะแยะมากมาย โมซาลาโดนเซโครามอสเหนียวล้มลงไปนะครับหัวไหล่พัง เล่นต่อไม่ได้ โมเมนตัมเปลี่ยนโลริสคาริอุส สติหลุดขว้างบอลไปให้ติดเท้าของเบนเซม่าเข้าประตู รับลูกยิงไกลของเกเรตเบลเข้าประตูอีก3ประตูเนี่ยเป็นความผิดพลาดจาก คาริอุสหลักๆเลยคือ2ครั้ง ก็เป็นแผลสดอยู่แต่ถ้าถามแบบคนรุ่นพ่อรุ่นลุงหน่อย 1981 ครับนัดชิงชนะเลิศเหมือนกัน ครั้งนั้นลิเวอร์พูลชนะ1-0 ที่กรุงปารีสนะครับ ประตูชัยเนี่ยอลันเคนเนดีเติมขึ้นไปเป็นหนึ่งในแบ็กซ้าย ระดับตำนานของลิเวอร์พูลเหมือนกันครับในยุคปลาย 70 ต่อต้น 80 เนี่ยนะครับ เปรี้ยงเข้าไปเป็นประตูชัยประตูโทนลูกเดียวที่ทำให้ลิเวอร์พูลชนะ อันนี้คือคิดแบบเร็วนะฮะนัดชิงเนี่ยแต่ถ้าย้อนเอาจริงๆครับในการเจอแชมเปี้ยนส์ลีกบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งล่าสุดเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี 2014 ครับ อยู่ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งในปีนั้นเนี่ยบรนโรเจอร์สกำลังเปลี่ยนถ่ายแล้วมันก็ ดูย่ำแย่เหลือเกินปรากฏว่าแพ้เย่าเยือนเลยครับ ที่แอนฟิลด์เนี่ยแพ้คาบ้านเลยครับ 3-0 กลับไปที่ ซานติอาโกเบร์นาเบวแพ้อีก 1-0 เละเทะย่อยยับ นั่นคือรอบแบ่งกลุ่ม แต่วันคลาสสิกความคลาสสิกที่มันเกิดขึ้นที่อยากเล่าให้ฟังเนี่ย มันเกิดขึ้นในฤดูกาล 2008-2009 ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย เรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลครับ เป็นปีที่โอ้โหน่าสนใจมากๆครับ เกมนัดแรกเนี่ยไปเยือนที่เบร์นาเบว เกมนั้นเนี่ยสตีเวนเจอราร์ดนั่งข้างสนามเจมี่คาร์ราเกอร์เป็นกัปตันทีมครับซึ่งตัวรุกก็ กระจัดกระจายไปเดิร์กเคาต้องเข้ามาเล่นตรงกลาง ริมเส้นก็จะเป็นยอสซี่เบนายูน อัลเบิร์ตเรรา แล้วก็เฟเรโรตอเรสนะ ฝั่งของมาดริดเนี่ยในยุคนั้นเป็น ควนเดรามอสคุมทีมครับ แล้วก็ big name เท่าที่คุณจะนึกถึงได้เลยครับราอูลกอนซาเลสกอนซาโลอิกวาอินมาเชโล อาเยนร็อบเบน เฟเรโดกาโก เปเป้ เซคิโอรามอสอิเคกาซิยาสกาเบรียลไอเซ่ คือเต็มสูบ ซึ่งในรูปเกมเนี่ย นัดแรกนะฮะที่เบเนเบล คือมันเอียงเลยครับเอียงไปฝั่งของชุดขาวที่ สร้างผลงานได้ชัดเจนมากกว่าโอกาส ในการเข้าทำเนี่ยเยอะมากกว่า ราอูลได้ยิงนะฮะอาเยนร็อบเบนยิงไกลแบบโอ้โหสวยมาก เปเปเรน่าปัด ปลายนิ้ว กอนซาโลอิกวาอินในยุคที่ กำลังพลิ้วเลยครับกำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยลากเลื้อยตัด จากนอกเข้าในจากริมเส้นเข้ามากลาง ทำเองกินเองได้หมดแต่สุดท้ายก็ยังไม่ผ่านมือของเปเป้เรน่ายังยิงไม่ตรงก่อน เกมมันยื้อครับ มันยื้อไปถึงช่วง8นาทีสุดท้าย ลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกทางกราบขวา ฟาบิโอ ออเรริโอ แบ็กซ้ายเทคนิคสูงชาวบราซิลของเราครับ เปิดด้วยเท้าซ้ายบอลโค้งเข้าหาประตู และตรงนั้นนะฮะการประกบตัวของเรอัลมาดริดอาจจะสมาธิหลุดไป โผล่ขึ้นมาคือยอสซี่เบนายูนครับ เช็ดเปรี้ยง ผ่านมืออิเกกาซิยัสเข้าไปเรียบร้อยครับ เป็นประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเอาชนะ เรอัลมาดริดที่เบเนเบลได้สำเร็จครับ 1-0 กุมความได้เปรียบมาแล้ว กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ครับ คราวนี้จัดเต็มสูบเลยครับเจอราร์ดกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะฮะเดิร์กเคาอยู่ทางกราบขวาด้านซ้ายเนี่ยเป็นไรอันบาเบิลครับวันนั้นหน้าเป้าก็เฟโดตอเรสคู่มิดฟิลด์นี่ไม่ต้องห่วงระดับโลกอยู่แล้วชาบีอลอนโซ ฮาเวมัสเคราโนนะครับ ลิเวอร์พูลออกนำครับ ออกนำในจังหวะที่เฟโดตอเรส มีประทะนิดหนึ่งกับเปเป้นะฮะ แล้วบอลก็ทะลัก ออกไปทางกราบขวาเดิร์กเขาตบเข้ามาแล้วก็เป็นตอเรสนี่แหละครับที่จิ้มปั้งเข้าไป เบิกร่องก่อนเลยครับ1-0รวดเร็วมาก ถัดจากนั้นได้ประตูที่2ครับ บอลวางจากกลางสนามของชาบีอลอนโซเนี่ย เปิดโค้งไปจะให้กับอาเบโรอาเบรัวแบ็คขวาเติมขึ้นมา อาเบรัวก็พักอกปรากฏว่าบอลไปชนต้นแขนของกาเบรียลไอเซ่ ซึ่งยืนเป็นแบ็คซ้ายกาเบรียลไอเซ่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไหลนะฮะแต่ในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มี VAR ครับ ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วเรียบร้อยจุดโทษ เจอราร์ดเปรี้ยงเข้าไป 2-0 ครึ่งหลังลุยอีกครับลุยอีกปึ้ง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  ไรอันบาเบิลจี้เข้าหาเซโกรามอสท้าดวลเลย ทางริมเส้นกลับซ้ายท้าดวลเลยครับมาดวลกันจี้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  จนถึงเส้นหลังแล้วตบเข้ากลางมาบอลกระเด้งหนึ่งครั้งครับ เจอราร์ดวิ่งมากระโดดตัวแปด้วยขวา เปลี่ยนทิศทางเปรี้ยงอย่างฉับพลันแสกหน้ากาซิยาส 3-0 ครับ 3-0 ท้ายเกมครับบรรดาตัวสำรองเริ่มลงมาแล้ว มาได้หนึ่งประตูจากจังหวะการสวนกลับ เดิร์กเขาเนี่ยตัดบอลตรงกลางสนามได้ครับเปิดมาปึ้งให้กับไรอันบาเบิลรอนิดหนึ่งแล้วก็สุดท้าย ตบไปที่ อันเดียนดอสเซนา เติมขึ้นมาครับ แบ็กซ้ายชาวอิตาเลียนอันเดียนดอสเซนาปึ้ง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 เติมขึ้นมาจังหวะสวนกลับแล้วก็แป ผ่านมือของกาซิยาสเข้าไป ปิดกล่องครับ 4-0 รวมผล2นัดชนะเรอัลมาดริด 5-0 ครับ เป็นแบบ ความทรงจำ อันสวยงามอันสวยหรูครับ ในการเจอกับทัพราชันชุดขาว แต่น่าเสียดายครับที่ลิเวอร์พูลไปจอดป้ายในรอบ8ทีมสุดท้าย ไปเจอเชลซีนัดแรกนี่แพ้คาบ้านเลยฮะแพ้ที่แอนฟิลด์ 3-1 แล้วก็นัดที่2เนี่ย ไปเล่นที่เดอะบริดจ์เสมอ 4-4 คือมีช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลนำ 4-3 นะครับซึ่งถ้ายิงอีกลูกเนี่ยกด away goal ก็จะดีกว่าก็ชนะ 5-3 จะได้เข้ารอบใช่ไหม แต่ปรากฏว่ายื้อกันไปสู้ไปสู้มาสุดท้ายโดนตีเสมอครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดตีเสมอในช่วงท้ายเกมจบเกมที่เดอะบริดจ์ 4-4 ก็ลิเวอร์พูลตกรอบไป จริงๆเป็นปีที่น่าสนใจมากนะครับ 2008-2009 นอกจากความทรงจำที่เอาชนะเรอัลมาดริด 5-0 แล้วเนี่ยว่าปีนั้นเนี่ย เป็นขุมกำลังที่ราฟาเอลเบเนเตสเข้าใกล้คำว่าพรีเมียร์ลีกมากที่สุด เปลี่ยนแปลงจริงๆตัวผู้เล่นก็ ที่เสริมเข้ามาดังๆหน่อยก็เนี่ยฮะร็อบบี้คีนไง เสียดายมากครับร็อบบี้คีนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ 2008 แล้วอยู่ได้แค่ 6 เดือน ด้วยระบบการเล่นนะฮะที่เบเนเตสค่อนข้างจะยึดในการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็คือมีเฟโดตอเรสเนี่ยปักอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวอื่นบาเบิลก็เล่นได้เอ็นก๊อกเด็กดาวรุ่งก็เล่นได้นะครับซึ่งมันเลยทำให้โรบี้คีนที่เล่นหน้าคู่มาโดยตลอด มันเลยปรับตัวลำบาก โอกาสลงเล่นก็ ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองแสดงมากลงทุนไปเกือบ20 ล้านปอนด์ได้นะฮะแล้วก็ขายขาดทุนเลยครับให้กลับไปที่สเปอร์ผ่านแค่6 เดือนขายกลับเลยผมจำตัวเลขตรงนั้นอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่อยู่ที่ประมาณไม่น่าถึง15 ล้านครับ คือขายขาดทุนเลยยอมเลยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็พวก อัลเบิร์ตเรรานะฮะดอเซน่านี่แหละนะครับออเรริโอสวนทางกับพวกที่ออกไปก็ฟินแนน ยอนเนริเซ่นะประมาณนั้น ลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดีมากครับ10 เกมแรกเนี่ยชนะไป 8 แล้วก็มาสะดุดในการแพ้สเปอร์ เฟร์นันโด ตอเรสนำก่อนด้วยแล้วมาเจมี่คาร์ราเกอร์มั้งทำเข้าประตูตัวเองแล้วโดนพาวิเชนโกครับยิงประตูชัยในช่วงท้ายเลย แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ run มายาวครับมันมาแบบสะดุดเนี่ยคือช่วงปลายปี หลังจาก Boxing Day เนี่ยนะครับ ปลายปีต่อถึงเดือนมกราคมเนี่ยดูแผ่วลง แล้วหนักไปทางเสมอครับ ซึ่งมันเป็นการแบบ ทำแต้มหล่นกับบรรดาทีมเล็กๆนะครับ ฟูแล่ม ฮัล สโต๊ก วีแกน เวสต์แฮมอะไรประมาณเนี้ยคือพวกเนี้ย ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอหมดเลย ทั้งที่มันมีชัยชนะที่มันแบบ อยู่ในความทรงจำนะครับ ชนะแมนซิตี้ 3-2 จำได้ไหมที่เดิร์กเขาแบบโอ้โหยิงประตูในนาทีสุดท้ายนะครับสะใจมากนะครับ ชนะเชลซี 2-0 คู่แข่งโดยตรง ที่เฟร์นันโด ตอเรสมานั่งขัดสมาธินะรูปภาพชัดเจนมากแล้วก็มาเป๋แบบไปแพ้มิดเดิลสเบอร์อะไรเงี้ย คือช่วงนั้นเลยครับช่วงที่ปลายปี 2008 ต่อต้นปี 2009 หลุดเสมอเยอะ จากนำเป็นระดับหนึ่งมาบึ้มช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ยนำไปที่หนึ่งมาตลอดนำจ่าฝูงตลอด พอไปหลุดเสมอเยอะแล้วมาแพ้มิดเดิลสเบอร์เนี่ย ตกมาอยู่อันดับ3เลย แล้วคราวนี้ พอปล่อยให้แมนยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่บนจ่าฝูงปุ๊บ ตามลำบากครับแมนยูไนเต็ดในยุคนั้นคือ เก่งมาก ได้ทั้งลูกเก๋าลูกประสบการณ์ความเฉียบขาดประสิทธิภาพกึ๋นของผู้จัดการทีมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ปล่อย เขาเรียกว่าถ้า ปล่อยนักเลงขาใหญ่ขึ้นนำเมื่อไหร่คุณไล่ตามยาก แม้ว่า 11 นัดสุดท้ายนะครับ ลิเวอร์พูลจะชนะถึง 10 นัดซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกมที่บุกไปถล่มปีศาจแดงถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละ 4-1 จำได้ไหมครับ โรนัลโดยิงจุดโทษก่อนปั้ง แล้วลิเวอร์พูลก็มาตีเสมอได้ จากลูกที่เฟร์นันโด ตอเรสไปฉกบอลจากเท้าของเนเวนยาวิดิช ตีเสมอปั้ง เจอราร์ดเรียกจุดโทษได้โดนเอฟราเตะคว่ำไปลุกขึ้นมายิงเอง 2-1 ครึ่งหลัง วิดิชโดนใบแดงครับ จากจังหวะเป็นเหนียวของ สเวนเจอราร์ดนี่แหละนะครับฟรีคิก ออเรโอปั่นซ้ายโค้งปั้งเสียบไป 3-1 ช่วงท้ายเกมสวนกลับมาเปเป้เรน่าหวดยาวขึ้นมาดอสเซน่าหลุดเดี่ยวกระดกบอลข้ามหัวเอ็ดวินฟานเดอร์ซา 4-1 ครับ คือมันยังเป็นชัยชนะที่ มันยิ่งใหญ่มากมันเป็น3แต้มที่มโหฬารมาก แต่มันก็ยังไม่เพียงพอครับ ยังไม่เพียงพอที่จะพาลิเวอร์พูลเนี่ยไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ จบซีซั่นนั้นแม้แต่เป็นแชมป์ครับ90 แต้มลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งซีซั่นเนี่ยแพ้2เกมนะครับแพ้สเปอร์แพ้โบโรแต่หนักเสมอไปถึง11เกม แล้วก็ชนะ25มี86คะแนน ตามหลังทีมแชมป์อยู่4คะแนน นั่นเป็นปีที่มันใกล้เคียงที่สุดครับในยุคของราฟาเอล เบนิเตสก่อนที่จะล่มสลายในปีถัดมา ที่ เบนิเตสก็อำลาไปในปี 2010 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายยุคสมัยอะไรกันว่ากันไป กลับมาเล่าให้ฟังครับ พอนึกขึ้นได้ว่ามีเกมที่ถล่มเรอัลมาดริด2นัดไปกลับ 5-0 ซึ่งมันก็เป็นปีที่ เราได้เชียร์ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นานๆครั้งที่มันจะเกิดขึ้นในยุคแบบ10 ปีที่แล้ว 11-12 ปีที่แล้วนะซึ่งมันกำลังก่อร่างสร้างตัวกันอยู่ ใครยังจำกันได้ในปีนั้นนะฮะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยสำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็จะพยายามตามอ่านทุกคอมเมนต์ตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์ตามตอบให้ทุกคอมเมนต์พยายามทำให้ได้นานที่สุดนะฮะขอบคุณมากๆสำหรับการกด subscribe ผ่าน 40,000 ซับไปแล้วนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าใครยังไม่ได้กด กดด้วยนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ วันอังคารหน้าเดี๋ยวรอดูอีกทีอาจจะเป็นเรื่องของตำนานหรืออาจจะเป็นเรื่องของปัจจุบันเดี๋ยวรออีกทีแต่มาแน่ๆนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องนี้นะครับ YAKDD ครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ